อานนท์บริษัทแปดจำพวกนี้คือ หนึ่ง ขัตติยบริษัท สอง พรหมณบริษัท สาม คหบดีบริษัท สี่ สมณบริษัท ห้า จตุมหาราชบริษัท หก ดาวดึงส์บริษัท เจ็ด มารบริษัท แปด พรหมบริษัท อานนท์เราจำได้ว่าเคยเข้าไปหาบริษัทเหล่านั้นหลายร้อยครั้ง ทั้งเคยนั่งพูดคุย บริษัทเหล่านั้นมีวรรณะเช่นใด เราก็มีวรรณะเช่นนั้น มีเสียงเช่นใด เราก็มีเสียงเช่นนั้น เราชี้แจงให้บริษัทเหล่านั้นเห็นชัดด้วยธรรมีกถา และเมื่อเรากำลังพูดอยู่ ก็ไม่มีใครรู้ว่าผู้กำลังพูดอยู่นี้เป็นใคร เป็นเทพหรือเป็นมนุษย์ แล้วหายไป และเมื่อเราหายไปแล้ว ก็ไม่มีใครรู้ว่าผู้ที่หายไปแล้วนี้เป็นใคร เป็นเทพหรือเป็นมนุษย์